แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้า หกสิบหก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง ข้อแรกนะคะมี สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด เจ็ดสิบแปด ต่อไปก็เป็น แปดสิบแปด จากสี่เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปด แสดงว่าเป็นไงคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ ข้อต่อไป แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ หกสิบสี่ ห้าสิบสี่ จากแปดเป็นเจ็ด เป็นหก เป็นห้า ต่อไปก็ต้องเป็นสี่นะคะ ก็คือ สี่สิบสี่ จากแปดเป็นเจ็ด เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงนะคะ แปดสิบ มาเป็นเจ็ดสิบ ลดลงทีละสิบ ก็จะตอบได้ว่า เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบ ต่อไป ห้าสิบเก้า จากห้าแล้วต่อไปเป็นอะไรไม่รู้ แต่ไปเป็นเจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นห้าแล้วก็เป็นหกค่ะ หกสิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้า จากห้าสิบไปเป็นหกสิบ ไปเป็นเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ห้าสิบเป็นหกสิบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทีละสิบ ก็จะตอบได้ว่า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ ต่อไป หกสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ต่อไปก็ต้องเป็น สามสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด จาก หกสิบ มาเป็น ห้าสิบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงทีละสิบ ตอบได้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง